โปรเจกต์ 3 ทีม 5 เรื่อง สำนักงานวิจัยแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ เป็นหน่วยงานราชการที่ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวง หรือทบวง ก่อตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติสภาวิจัยแห่งชาติ พ.ศ. 2499 มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการวิจัย และมีบทบาทเป็นหน่วยงานกลางในการทำหน้าที่เสนอแนะนโยบายและแผนการวิจัยทั้งด้านวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ ภารกิจความรับผิดชอบของหน่วยงาน 1. การให้ทุนวิจัยและนวัตกรรมหลักของประเทศ 2. การจัดทำฐานข้อมูลและดัชนีวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมของประเทศ 3. การริเริ่มขับเคลื่อนและประสานการดำเนินงานโครงการวิจัยและนวัตกรรมที่สำคัญของประเทศ 4. การจัดทำมาตรฐานและจริยธรรมการวิจัย 5. การส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้เพื่อใช้ประโยชน์ 6. การส่งเสริมความรู้และสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรด้านวิจัยและนวัตกรรม 7. การให้รางวัลประกาศเกียรติคุณ หรือยกย่องบุคคลหรือหน่วยงานด้านวิจัยและนวัตกรรม เหตุผลที่ได้รับรางวัล ด้วยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ มีนโยบายที่จะส่งเสริมและเชิดชูเกียรติคุณนักวิจัยไทย รวมทั้งสนับสนุนการวิจัยทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ให้เจริญก้าวหน้า สนับสนุนการทำวิทยานิพนธ์ที่มีลักษณะของการสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและวงวิชาการ ส่งเสริมและสนับสนุนคนไทยที่มีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ จึงได้จัดให้มีการประกาศเกียรติคุณนักวิจัยดีเด่นในทุกปี การนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในองค์กร สำนักงานวิจัยแห่งชาติ ได้ยกระดับการให้บริการด้านวิจัยเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักวิจัย นักศึกษา และประชาชน ผ่านระบบดิจิทัล พร้อมผลักดันให้ภาคธุรกิจและประชาชนเข้าสู่การใช้เทคโนโลยี หรือทำธุรกรรมผ่านทางดิจิทัลมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย เช่น BI AI Big Data เข้ามาประยุกต์เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ ซึ่งจะเป็นการช่วยขับเคลื่อนการปฏิบัติของราชการไปสู่รัฐบาลดิจิทัลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ข้อเสนอเพื่อการพัฒนา 1 การจัดการความรู้ การวิจัย และถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์เชิงความมั่นคง การจัดการความรู้ การวิจัย และถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์เชิงชุมชนสังคม การจัดการความรู้ การวิจัย และถ่ายทอดเพื่อการพัฒนาชุมชนพึ่งตนเองตามแนวพระราชดำริ 4 การจัดการความรู้ การวิจัย และถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์เชิงนโยบายสาธารณะ ขอบคุณครับ